สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับวันนี้ผมมาสายนิดนึงนะครับนะฮะตอนนี้ลงไปแล้วนะนานแล้วนานแล้วนะ ลงไปโดนแล้วนะครับอ้าวมาเก็บภาพบรรยากาศให้รับชมกันนะครับนะครับ
ว่าอีกสัก
พี่น้องเส้นแหตอนนี้ก็เท่าที่เบิ้งกันได้ปลาอยู่ที่พี่น้องนะครับ
ตายวัน
ครับอยู่ที่หนองคูนะฮะ หนองคูบ้านผำใหญ่ครับพี่น้องนะครับ
อันนี้ผู้ใด รางวัลที่หนึ่งห้าร้อยบาท ที่สองสี่ร้อยห้าสิบที่สามสี่ร้อยบาทที่สี่สามร้อยห้าสิบและที่ห้าสามร้อยบาท
แหนี่มีบัวนะครับ อ้าว
ขณะนี้มีผู้รับรางวัลที่หนึ่งไปแล้วนะครับถ้าว่ามีผู้ใดมาสั่ง สองโลหาขีด
มาแล้วครับวันนี้มีรางวัลปลาใหญ่ด้วยนะฮะ มีปลาไงประกวดความเด้อวันนี้เด้อนะครับ
มาทั้งทีละโอ้ยเล่ายันว่าท่านมีมัน
แป๊บๆแหนี่เมื่อกี้เห็นดินตามๆพี่น้องนะ
สุดลงไป สามขึ้นพุลบาทนี่
มาล่นแหนี่ครับนี่ครับ
พี่น้องกับเบิ้งลูกหลานเนี่ยเด้อน่ะลง
ได้ก็ไป
เออปฏิเพิดน้ำจะป่า
อ่ะ
กรรมการตรวจข้องกันนะ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่านะครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ขณะนี้อยู่ที่ สามโล เสือ อ่า หาเนี่ย แม่เบิ่งท้องมันน้ำบ่ละ ว่ามันเพิ่นเอาก้อนหินยัดน้ำผิดว่าเธอ อย่าไปตัดผมกันไม่หรอก
โอ้แพ้ปวดเอาขึ้นแล้วครับคุณครับโอ้เกือบหลุดมือพี่น้องนะเกือบหลุดมือครับว่ากันนะฮะโอ้
อย่าเครียดเด้อล่ะเขาสิว่ามาจับ ขายปากเวรหยังเขาสิไปปล่อยอยู่บัดว่า
คุบท่านพอดีนะครับ
แต่ว่าฝ่ายกองเชีย้ร์
โอ นะครับมา เอาขึ้นมาแล้วโอ้โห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  ปลาจีนหรือเปล่านะฮะน่าจะเป็นปลาจีนนะครับ โอ้
เราเสียตัวใหญ่
โซ่เฟอร์ครับ
เอามาแล้วครับมาแล้วครับนะครับขึ้นมาแล้วสองตัวแล้วครับยังไงพี่น้องนะครับ
เอา พอขายดอกไว้น้ำถามซื้อดอก
เป็นปลาจีนนะฮะ <laughs> โอ้แหนี่ได้หลายเถื่อพี่น้องนั่นเห็นธงแล้วบ่นะ
หาจะเข้าพี่น้องหาจะ
นะครับแหฟังแหฟังนะครับ
เบิ้งลูกหลานเนี่ยด้วยล่ะไอ้ที่ย่ำเนี่ยเขาเคี่ยปลาเจ้าอยู่นั่นน่ะ
อ่านะครับโอ้หมานหมานหมานเป็นอีกน้องคู่ครับได้ปลาอยู่ตัวนี้ไหมนะครับ
อย่าลง
มือที่มาซื้อปลากับเงินสลอเสลียอยู่
อ่า
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
อ้าวโอ
เดี๋ยวใจเย็นๆพี่น้อ้งใจเย็นๆ
พี่น้อง พี่น้องก็จะเย็นๆสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยเพิ่นจะ
ผู้บันคอยมาแต่ใส่บาทก็
เอาขึ้นมา
นะครับโอ้ถงปลาตรงถงปลาตรงนะครับเบิ้งครับ
ท่านได้เมียอยู่ เอาเข่าบาทมากินเลยไหม
ญาติญาติมาแค่ปลา
คุณเด้สมปลาเรานะครับหมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่นะครับ
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
สี่สิบสาม
รางวัลที่หนึ่ง
มามาลุ้นกับพี่กับน้องต่อครับ
สามโลทวด
เอาครับมาลุ้นแหนี่ครับนี่ครับแหฟ้าฟ้านะครับกำลังขึ้นพอดีนะครับ
ได้หลาย ได้สี่
วันนี้บัตรราคาเดียวนะสองร้อยห้าสิบนะครับทุกตำแหน่งทุกที่นั่งนะฮะ
หาเทีย
อ่าสองร้อยห้าสิบบาททุกที่นั่งครับวันนี้นะครับนะ บัตรราคาเดียวเลยนะครับ
ผู้เดียวสั่งเหมือนเดี๋ยวก็แต่เล่าได้หา
ไว้กันเล่าได้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเราก็ได้ผู้เดียวเดียว
นี่ถงนี่ก็บ่น้อยเด้ครับในถงนี่นะครับนี่นี่นี่ ถงนี่ก็หลายเติบอยู่ครับ
แต่ว่าเราตัวใหญ่เหมือนเราเราเลยเอามาสั่งเนาะ
นี่นะครับ โอ้ได้ปลาได้ปลาครับน้องคู่พี่นี่นะ
บ่ผิดกติกาแม่นบ่
เพราะผิด
เอารุ่นแหงมันกันนะนะครับ
เนี่ยย่าอายเพิ่นเอาปลานิ่นมาสั่งให้ปลาอย่างก่อนน่ะ
เขาไม่ได้แยกประเภทได้ โลครึ่ง
มันกันนะมันกันนะ
วะ
มีบ่
เฮ้ยตาคนมาดี
อึ๊บ โอ้ ไม่มีนะ
เออ เพิ่นไทย
นะมาลุ้นแพ้กันครับนะครับสิมีปลาที่พวกเรามีนะครับ
ตอนนี้
เอาแล้วเจ้าขายต่อ
อ่าวันนี้ผมมาสายนิดนึงนะฮะติดธุระนะครับ
ตอนนี้พอท่านถึงเที่ยง
ว่าแต่มาเห็นตอนลงที่แรกครับต้องรอนแรกคือจะได้ปลากันหลายพี่น้องนะครับ
กลางหนองกัน
มาฮอดนี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับพี่น้องนะครับเลยอ้าวยังไงก็มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับที่บ้านผำใหญ่นะครับ
ขายร้อยหนึ่ง
ตำบลเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ครับ
โอ้ยเป็นร้อยหนึ่ง
เอามันสิมีของเราอยู่บ่ครับนั่นนั่นเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะ
คือกันละนี่ก็ได้
อ้าวมีมีครับมีครับเห็นแล้วโอ้ ได้การได้การครับได้การนะ อ้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับ
แปด สามแปดยี่สิบเจ็ด
บรรยากาศการชั่งปลานะฮะตัวนี้น่าจะสามโลแปดนะครับเมื่อกี้นะฮะ
ลืมหลานกำลังเล่นน้ำอยู่
ขายว่าครับ โอ้ยปอตอก
อะไรนะอะไรโอ้ตกใจกันทำไมโอ้มาน้ำกันเลยครับ โอ้ตัวนี้กี่กิโลเนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ยสามโลแปดใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้นะง่ายสุดเลยครับนะครับตอนนี้เด้อนะครับ
มาแล้วครับกำลังคึกคัก
อ่า นะครับด้านบนนะครับ
ขณะนี้ตลาด วันเสาร์
ได้ขายบ่
กำลังจะเริ่มขึ้น
อ่านะครับอ้าวบรรยากาศคึกคักพี่น้องนะครับวันนี้ยุบันทำครับพี่น้องนะ
มีผู้เอาไว้เนี่ย
อ่า
ร้อยหนึ่งบาท
<laughs>
แม่ขายจักบาทครับ
ร้อยหนึ่งบาทเจ๊ ที่เท่าไหร่
อ่า ปลาสามโลแปดสิบจักบาทครับนี่ครับ
สามร้อยแปดให้ครับกรรมการหนึ่งถึงถ้าผู้ข่อยขายเสียให้
เออนะฮะเอาเอาม้วนครับม้วนครับนะครับมาเลยนะครับ
ขายยาบาลาครับแม่ ขันว่าให้หักอ่ะ
มาแล้วครับขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ
สามทวนบอก หักคาถงวะนี่
ตัวนี้สามกิโลครับ
เอาเอาลงดีๆลงดีๆคนที่สัก
อันนี้เท่าไหร่ล่ะบัดนี้
ตัวนี้สามกิโลนะฮะเต็มเต็มเลยนะฮะ
สองเก้านะครับสองโล
สองเก้าสอง สองโลเก้าครับสองโลเก้านะฮะ
สองโลเก้า
สองโลเก้าขีดครับตัวนี้ครับเพียงเพียงเลยครับ
ครับ เอาเอาหางมันเร็วมาดิให้กรรมการเพิ่นตัดหางมันแล้วก็หมายไว้
นะครับ มีปลาไงเห็นไหมครับพี่น้องครับอันนี้เป็นปลาจีนนะครับเด้อนะครับเป็นปลาจีนใหญ่นะฮะ
เขาตัดหางไว้ปฏิให้รุ่นเอาตัวเก่ามาสั่งอีกนี่
ใส่สามโลสี่โลครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่สุดสามโลแปดนะฮะ
ฮะ
เออขายก็เอาไปแล้วใส่ละยายพันน่ะ
เอ๊ะ เอาร้อยหนึ่ง
มาครับมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะฮะ
สามแปดสามแปดสามแปด
อีกหนึ่งตัวนะครับ
สามแปด
สามโลแปดอีกแล้วพี่น้องนะฮะ
สามโลแปดลงไป ลงซื้อผู้ใดก็พอนี้ ลงซื้อไผ
อ๋อปลากินตัวนี้ก็สามโลแปดแล้วครับเอา มีมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
คนนี้เด็ด คนนี้เด็ดบ้านไหนลงไป
ดูตัวนี้ครับดูตัวนี้ครับ
ลงไป
ตัวนี้สามโลห้านะฮะ
สามโลห้า ผ่านไป สามโลห้าผู้ใด
ห้า เขาไปลงละ
บอกซื้อว่า
ครับโอ้มวนมวนนะครับปันผำวันนี้ครับปันผำได้พี่น้องนะ
จังบ่บาทนี่ สิบ่ได้หารางวัลมาอีกสิบ่ไง
ลูกหลานก็ว่าอยู่ละมาหลายแต่ปลาใหญ่
คำเงินตลอดไง
โอ้ ของไผ่เนี่ยของไอ้เด็ดป่ะ ว่าตัวของไอ้เด็ดคือหมานแท้ป่ะเนี่ย
กันโลดบาทเนาะของ
โอ
ว่าได้มาซื้อกิโล
้ สามโลกว่าวันนี้มาเห็นสั่งอยู่ครับตัวนี้นะครับ อ้าวนี่ผู้นี้มันซื้อให้บ้านตรงนี้วะ
ขณะนี้
โอ้หมานหมานหมานพี่น้องนะฮะปลาไงพ่อได้เห็นไหมครับ
สามโลแปดสองท่านนะครับ ใหญ่
อ้าวขึ้นมาอีกแล้วนะครับขึ้นมาอีกแล้ว
อ๋อสิพ่อสี่ที่บาทนี่
ไปว่าสามเก่า
สี่ โอ้ยสามกว่าหนึ่งดอกคือ
สามหก
สามหก
โอ้ เสีย
เอาตัดซะกัน
เสียเป็กเจ้ามาใส่เสียเป็ก
ที่ผมก็เรียกร้อยอะไร
ตัวละร้อยวันนี้ว่าไงหนูต้องบอกไปทัวร์รอดนะครับ
เอาความในใจเพิ่นว่าจะขายร้อยนั่นล่ะ
เออ
แต่พูดว่าขายมันจะได้ค่าได้นาเศร้าไปอีก
อ่านะครับอ้าวปลาตัวนี้เสียเป็กได้ขึ้นมาแล้วครับนะครับสามโลห้าสามโลหกนี่แหละครับพี่น้องนะ
พอได้เอาปลามาถึงจะรอดงานมา
อ๋อมานมานครับมาน
เออไอ้เป้เอ้ยมาเอาจอนรอดเจ้าเด้อเอา
เอาเด้อ
ด้านล่างกับยังหากันเถอะพี่น้องครับ
สั่น เออไอ้
โอ้ตัวหนึ่งย่องขางกำลังปลดครับพี่น้องครับ
บ้านคู่เมืองไอ้เป้คือไอ้เป้ ไอ้เป้บ้านคู่เมืองมาเอาอันจอนรอดเจ้าเด้อนี่น้ำสิบ่มีกินเด้มาเอาเด้อ
โอ้พูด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 
อันหมูอยู่ใกล้ๆนี่ว่าอยากอายหมูบอกว่าว่าขึ้นมาสั่ง
กำลังปลดด้วยครับคุณครับ
โอ้ยเพิ่นขึ้นที่หลังดอกโม่เนี่ยเพราะว่าเพิ่นหอบขึ้นแต่โตใหญ่ๆ
โอ้
ที่หลังมันก็ว่าทันรางวัลเด้อล่ะ
ไอ้เป้เอาปลามาสั่งเรามาของกับคู่เมืองมาเอาจอนรอดนั่นล่ะเด้อ เมื่อแล้ว ก็เป็นเล่าสิเอาให้กรรมการที่ท่าน
ว่าพ่อเอาดอกกระจะรอดนี่ยังได้ปาก เนี่ยว่านี่
มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับ
ของเจ้าเหมือนกับแม่นลงซื้อเจ้าเหมือน
จับไว้บนนี้
จะรอดนี่ล่ะจะรอดนี่ล่ะจะรอด
จะร้อนจะร้อน ผมมาคือว่าทางมันทุกอย่างดงเกียรติ
โอ้ยอยู่บัดดงเกลือได้ดิเรา
นี่
อยู่บัดสงยาง
เอาเบิ่งนี่กรรมการ สองโลอย่างนั่นละ
ตัวนี้
แล้วว่าบัดคู่เมืองจะว่าทำนองเดียวกัน
สองหกลงให้แน่ใส่หรอกผู้ลงอ่ะ
สองโลหกนะครับตัวนี้นะครับ
หกจุดหก
มีมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ
สองหกเดี๋ยวแล้วลูกตัดหางมารีเอามาตัดพี่ลูก ตัวทับกันล่ะคือสองหกคือกันล่ะ
ตัวนี้ตัวไหนเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ขายกระบอกนั่นล่ะเด้อขายกระบอกลูก
สองเก้า
ตัวนี้สองเก้าครับพี่น้องสองเก้านะครับ
เอา
เอาตัวสองหกเราออกอะไรทั่ว
อ้าวสั่งแล้วก็ตัดหางครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการสัญลักษณ์ว่ามาช่างแล้วนะฮะ
อาจารย์ญาติผู้ใดมารับกินน้ำแข็งคอย
เนาะปานมันสิเทพปานนี้แล้ว
นะครับ มีบัตรสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ลูกสาวมาให้ไหมเด้อ
สองร้อยห้าสิบบาททุกที่นะฮะ
ว่าที่กินเย็นๆมันเป็นน้ำเหมือนหรอ ฮะ
โอ้นี่เบ้าเนี่ยคือหมานแท้วะ นะครับเอาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
มันจะให้ข่อยไปรับจาก
โอ้โห
อยู่มันขัน
ตัวงามอีกแล้วนะฮะ
สามแปดสามแปดนะครับสูงสุดอยู่ที่สามแปด
บางแรงอยู่ไหนเราได้พอเต้าจ้าเทียบาทเดี๋ยวไปนิ่งสองตัวนี่มา
อ่ะ
เขาบอก
เบิ่งต่อครับเบิ่งต่อครับตอนนี้กับเวลา
แม่เยอะแล้วละเอามันหมานเนี่ยไอ้เอามันหมาน
สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วนะฮะโอ้นี่ปลานิลครับ
ไปเล่นสาวก็สู้เราบ่ได้
รอป่าน
เออ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วตอนนี้นะครับโอ
เออลองไปมั้ง
แต่ว่าเสียใจนะไอ้ตึกกลมปีนี่พอตึกเขาได้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
้ปลานิลสวยๆมากแล้วครับ
แม่นบ่บ่เอา
รอดนะฮะ
แม่นแต่เราย่างไปวัดไปวัดนี่ผู้สาวก็นำคนเล่าดิ
โอ้ปลานิลสวยปลานิลสวยครับพี่น้องครับ
ก็แม่นเนาะเออเล่ากับเราเอาหนีบ่เหมือน
ปลาในก็มีนะครับดูนะครับใส่งามพี่น้องนะ
กะละมังเบิ่งได้ละบักไอ้เด้
จังสิได้โบนัสน้ำผู้ใหญ่หน่อยน้ำติ
ครับ
โอ้พ่นหมานหมานมัน
โอ้หมานหมานพี่น้องหมาน
คันบ่หมานผู้ใหญ่หน่อยว่าเจียไว้
ท่านบอก
โอ้
บอกลาเอาเอาออกเนี่ยเอาเอาปลดออกน้ำแน่น่ะปลาหน่อยๆน่ะยะสฟิตออกฟิตออกแล้วมันตาย
โอ้ได้หลายเติบตัวละพอเนาะ ได้เติบนึงอยู่ครับได้เติบนึงอยู่นะพี่น้องนะครับ
อันว่าเลี้ยงปลาใหญ่ปลาน้ำหนักหลายนี่บ่ได้แยกประเภทเด้อพี่น้อง ขณะนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ยอดครับเบิ้งปลาครับพี่น้องในแพร่นะครับโอ้ ก็ได้พอสมควรนะครับพี่น้องนะครับบัตรสองร้อยห้าสิบบาทหมอนี่นะครับ
กับก็เหลืออีกสิบกว่านาทีเนาะ เวลาสับปลาใหญ่ก็สิหมด
ราคาก็ได้สูงนะครับได้ปลา
พี่น้องผู้ใดมาในหนองมื้อนี้
ก็โอเคครับโอเคนะนะครับในราคาสองร้อยห้าสิบ
มาเอาบุญ นำกันเด้อบาดนี้เด้อ
ก็ถือว่าคุ้มค่านะพี่น้องนะครับนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเช่นแหต่อไปครับพี่น้องครับ
เสือที่เหลืออยู่นี่เพิ่นว่าเอาแต่เทื่อนดอก
อ่าพี่น้องครับ
โอ้สี่สิบ
เอาเบิ่ง ผลงานครับผลงานบัตรบัตรบัตรผามให้ครับวันนี้ครับ
สามโลร้อยเศร้าเจ้าผู้ซื้อไก่
ผลงานนะโอ้บัตรสองร้อยห้าสิบได้เยอะเลยนะครับปลาจีนส่วนหลายครับ
สามโลร้อย
คุณมารู้ตน
ปลาจีนนะ
ว่ากันเอากันต่อ
มันตายเด้อ
ปลาจีนนวลจันทร์นะครับ
กันเอาได้
มาตะลุตนมันตายแต่เบิ่ง
ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาขายครับพี่น้องนะฮะ
ผู้ซื้อมาหุ่มแล้วหันใจได้บ่ละละ เอาพี่น้องจะโต
อ่ะพี่น้องพ่อกันซื้อวะเนาะพี่น้องนะครับ
เห็นนั่นน่ะ
ตัวนะครับพี่น้องมัดล่อซื้อปลานะ
โอ้บักไอ้เสี่ยวที่เอาเงินเมื่อเหมือนบ่ละเมื่อผู้ขายหลายปะผู้ซื้อหลายปานเนี่ย
โอ้โห เอา เอานะครับ นะครับเลือกกันเลยครับเลือกกันเลยนะครับนะครับโลสี่สิบบาทมาจากละวานะ
เหตุการณ์ในเขาเจ้าลงราคา
เอาครับเบิ้งครับนะฮะ
ตกลงราคากันเอาเด้อไอ้เด้อ
มาเอาเด้อนะครับราคากับเบิ้งเอารถนะครับบ่แพงหรอกราคานี่ครับพี่น้อง
ผู้ใดขาดเอาป่าเนี่ยเอาขึ้นมาขาย
เบิ้งครับโอ้โหลูกปลาปลาพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ส่วนราคาเว้ากันเอาเอง
ละคนน่ะ
เอามาสั่งเอากิโล
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับปลามาอีกแล้วนะฮะ อ๋อพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มาบาดนี้
มายับถือว่าเด้อผู้ซื้อเด้อ
ส่วนหลายก็เป็นปลาจีนนะพี่น้องนะครับว่านี่นะบ้านคำครับบ้านคำนะครับ
สี่สี่สี่
นะครับพี่น้องก็รอมาซื้อปลาน้ำกันนะผลตามไปครับตามไปตามไป
เอา เบิ่งตอนรองราคากันเอาเด้อพี่น้องเด้อสิเท่าไหร่กับเบิ่งเอาเองกัน
นะ เดี๋ยวมาไปบ่ได้เลย
นี่มันทางมันอ่อนบ่
เอานะครับอีกคันหนึ่งกำลังขึ้นมานะครับนะครับโอ้โห ขึ้นมาแล้วโอ้บักหลาน้อยกำลังแบกปลาขึ้นมาพี่น้องนะครับ เอาไหววะเนาะนะ นะครับ วันนี้บัตรราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่บ้านผำใหญ่นะครับ นี่นะครับสองร้อยห้าสิบได้ขนาดนี้ก็โอ้
ขายได้เอาสั่งขายเลย
นะครับเบิ้งครับเบิ้งครับนะ
ปลานินแม่
โอ้ ปลานิ่นเมียไงเลยครับเกือบโลครับนี่ครับปลานิ่นนะครับไซโลเลยนะนี่นะ นะครับ
มันออกได้บ่
ซื้อปลาทางพี่แล้วจ้า
โอ้นะครับโอ้ยลงอีกแล้วนะ
ปลานินบ่ขาย
พี่แล้วจ้า
ปลานินบ่ขายเด้
ปลานินบ่ขายจับออกเด้อปลานินกับปลาบูบ่ขายขายปลาจีนแต่ปลาจีนกับปลาใน
<laughs> อ่านะครับส่วนหลายก็จะเป็นปลาจีนแหละครับพี่น้องนะครับปลาจีนหลายนะฮะ
มันบ่ออกนะ
ปลาในเพิ่นขายร้อยจักบาท
เปิดปากมันอีกลูกเปิดปากมันอีก
ปลาในอันนั้นหนูขายอยู่หันโลละเจ็ดสิบเท่ากันกับปลานินไง
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
ปลาในโลละเจ็ดสิบ
ฟังเท่าไรโลเท่าไรมื้อนี้
อะไรจ้า
สามโลร้อยบ่
ปลาจีนบ่ปลาจีนสามโลร้อยแต่ว่าปลานินบ่ขายจ้า
อ่านะครับ ราคาปลาจีนอยู่ที่สามโลร้อยนะฮะ
สามบวกด้วยกัน
ปลาจีนหลายครับวันนี้นะครับ
แม่เห็นจังไดล่ะบ่ออกแม่เห็นว่าเป็นดิ
<laughs> โอ้ยคนนะครับพี่น้องครับโอ้โห จะไปขายที่พ่อเนี่ย เอาไปเลยครับทั้งพุ่นละทั้งพุ่นละยางไปทั้งพุ่นครับนี่ครับเอาไปขายพี่น้องนะครับ
สองที่สอง
โอ้หมานหมานเราหมานแห้งนะมันนี่นะครับ
สามกิโลแปด